สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีคะ
สวัสดีครับ ขอต้อ่นรับเข้าสู่รายการคุยข่าวบันเทิงครับเตยนะครับ
คุยข่าวบันเทิงค่ะ แอร์ค่ะ
ก็กลับมาพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้คุยข่าวบันเทิงฮะวันนี้เรามีนะฮะคุณนิชคุณหรเวชกุลนะครับคุณคริสคริสโตเฟอร์นะครับรวมไปถึง
ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ
คุณนุ่นศิรพันธ์รอมาอัปเดตข่าวกันอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ มาเริ่มเบรกแรกกันด้วยข่าวของหนุ่มคนนี้เลยดีกว่านะคะ กับหนุ่มนิชคุณนั่นเองค่ะล่าสุดนะคะ
ครับ
เขาได้มีการจัดงานขึ้นมาค่ะ โค้กจัดแคมเปญนะคะพิเศษต้อนรับฟุตบอลโลกนั่นเองในงานที่มีชื่อว่า Coca-Cola FIFA World Cup นั่นเองค่ะ ที่สำคัญนะคะ ภายในงานนี้เนี่ยต้องบอกว่ายกทัพซุปตาไว้มากมายเลยนะทั้งคุณนิชคุณรวมไปถึงพี่หม่ำด้วย
ครับ อืม
นะคะแล้วก็ยังมีคุณไอซ์อภิษฎาค่ะ พี่พลอยหอวังนะคะ ก็เลยแล้วก็ยังมีเมสซี่เจอีกด้วยค่ะ
โอ้โห
ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็บอกว่าเป็นแอมแอมแบน brand ambassador
เออ brand ambassador เออโอเค
brand ambassador ของโคคาโคล่าด้วยแล้วก็มีโอกาสได้เจอหนุ่มนิชคุณทั้งทีเลยต้องขออัปเดตยาวๆกันหน่อยค่ะถึง
ครับ อืม ครับ
เรื่องของละครจีนที่มันมีกระแสออกมาว่าจะได้ฉายเมื่อไหร่นะคะ
อืม
รวมไปถึงว่าอุบัติเหตุที่เกาหลีเนี่ยที่กองถ่าย เอ็ม วี ของเขามันใหญ่โตขนาดที่ข่าวออกมาก่อนหน้านี้จริงหรือเปล่า
อืมอืมอืม ครับ
รวมไปถึงงานที่ไทยเนี่ยจะมีให้เราได้ชมกันไหมรวมไปถึงอัลบั้มของเขาด้วยที่สำคัญคอนเสิร์ต
ครับ อ่ะ
แฟนๆชาวไทยเนี่ยจะได้เห็นกันหรือเปล่านะคะรวมไปถึงไม่รู้ก็ต้องรอติดตามรวมไปถึงข่าวของสาวๆค่ะว่ามีสาวคนไหนเนี่ยเข้าวินมาวินแล้วก็คุยอยู่กับใครหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
มีไหมอ่ะ ครับครับ ครับ
ผลงานตอนนี้นะครับก็รอ comeback อยู่นะครับเดือนหน้าอัดเสียงแล้วก็ถ่ายมิวสิกวิดีโอไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ ช่วงเดือนกรกฎาคมน่าจะมี ละครจีนนะฮะออกฉายแต่ไม่แน่ใจว่าจะฉายที่เมืองไทยเมื่อไหร่นะฮะชื่อเรื่องภาษาอังกฤษชื่อ One and a Half Summer นะครับอ๋อคือในในกองเนี่ยมันมีผนังมันเป็นแบบผนังเขาว่าเขากันเสียงนะครับที่มันจะเป็นเป็นคล้ายๆกับฟองน้ำนิดนึงนะฮะแล้วก็พอดีมีเล่นพูเล่นอะไรกันก็ ไฟไหม้นิดนึงครับไม่มีไม่มีใครบาดเจ็บไม่มีอะไรกันครับพวกเราก็ไปช่วยกันดับเพลิงสนุกสนานดีเหมือนกันครับไม่ได้ใหญ่โตอะไรครับผมก็พอดับเพลิงเสร็จปุ๊บแล้วก็ดูว่าปลอดภัยหรือเปล่าแล้วก็ถ่ายต่อข่าวที่ออกมาก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะเพราะว่าก็ไม่มีใครบาดเจ็บอะไรแล้วก็ ไฟก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายขนาดนั้นแต่ก็คนที่ไปดับเพลิงคนแรกน่าจะเป็นเทคนะฮะ ในกลุ่มผมนะฮะเทคกับจุนโฮไปก่อนเลยฮะ ผมก็ยืนงงอยู่ว่าเฮ้ย มันเป็นมันจริงหรือเปล่า <laughs> รู้สึกดีใจครับ เพราะว่าถ้า comeback ครั้งนี้แล้วหวังว่าเราพยายามตอนนี้กำลังจะจัดเตรียมทัวร์คอนเสิร์ตอยู่นะฮะ ก็ มาเล่นเมืองไทยแน่นอน ก็ขอให้แฟนๆรอแป๊บหนึ่งนะครับผม ผลงานในไทยก็ตอนนี้ยังไม่มี ไม่ยังไม่มีแผนไม่มีอะไร แต่ว่าก็รอยังดูงานอยู่เรื่อยๆนะครับที่เมืองไทย เพราะว่าก็ยังจะอยากจะกลับมาทำงานที่เมืองไทยอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วฮะก็ หวังว่าเร็วๆนี้ ตอนนี้ไม่มีเวลาจะคบจะอะไรคือ ก็ถ้าสมมติจะจะคบกับใครสักคนหนึ่งก็คงจะ ไม่เปิดเผยมั้งครับ มีคุยก็มีมันคุณก็เป็นคนก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งก็มีคุยอยู่บ้างฮะแต่ไม่ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้อะไรก็คือ ไม่อยากให้มันกระทบงานของคุณ แล้วไม่อยากให้กระทบภาพลักษณ์ของของแต่ละคนนะฮะสเปคสาวของคุณล่ะฮะ ต้องเป็นคนรักครอบครัวนะฮะแล้วก็ต้องเป็นคนมีความรับผิดชอบนะฮะแล้วก็ ก็เป็นคนน่ารักครับผมเข้ากับทุกคนได้ ถือว่าโสดไหมถือว่าโสดสิครับ
มาปิดข่าวของนิชคุณกันดีกว่านะสำหรับเรื่องของละครจีนเนี่ยจะเข้าฉายในเดือนกรกฎาคมนี้ก็จะได้ชมกันแน่นอนนะคะ
ครับ อืม
ส่วนฉากเลิฟซีนเนี่ยเขาบอกว่ามีแค่ฉากเดียวเท่านั้นเออแฟนๆเนี่ยไม่ต้องลุ้นกันนะคะรวมไปถึงอุบัติเหตุที่เกาหลีค่ะในกองถ่าย
ครับ ครับ
เอ็ม วี เขาบอกเป็นยังไงบ้างจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เยอะแบบที่ข่าวประโคมออกไปก่อนหน้านี้
ครับ
มันแค่เป็นการจุดพลุเล่นแล้วก็เหมือนกับว่าประกายไฟเนี่ยมันไปติดที่เหมือนว่าเป็นผนังกั้นเสียงเออมันก็เลยแบบเกิดไฟเท่านั้นเองแล้วก็มันไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นค่ะรวมไปถึงผลงานที่เมืองไทยค่ะจะมีให้ได้ชมกันไหมเขาบอกว่าน่าจะมีคอนเสิร์ตค่ะแล้วก็ที่สำคัญจะอาจจะมีโอกาสมาเล่นที่เมืองไทยด้วย
อ๋อ ครับ เออ
ใครเป็นแฟนๆก็ต้องรอติดตามนะคะรวมไปถึงประเด็นสุดท้ายที่สาวๆหลายคนจับตามองมากกับประเด็นนี้
ครับ อืม ครับ
เรื่องข่าวกับสาวๆเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยเขาไม่ค่อยมีเวลา
เหรอ
ไม่มีเวลาที่จะคบหาใครแต่ว่าถ้าเขาคบเนี่ยเขาก็จะไม่บอกนะ
ครับ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอออย่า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 
ไม่ตอนแรกเมื่อกี้พี่ได้อ่านในบทสัมภาษณ์เหมือนว่าอ้าวเฮ้ยแอร์พิมพ์ผิดหรือเปล่าไม่ผิดเขาก็บอกว่าถ้าเขาจะมีก็
เออ ไม่ผิด มาอย่างนี้จริง เขาบอกว่าใช่เขาก็จะไม่เปิดเผยเออแต่ที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่ามีคนคุยบ้างแล้วก็ที่สำคัญเขาบอกว่าไม่อยากให้มันกระทบกับงานเท่านั้นเอง
จะไม่บอก เออ <laughs> เออตรงตรงดี ครับ อย่างที่รู้กันศิลปินเกาหลีค่อนข้างที่จะเฮี้ยบมากนะฮะ
เออ ใช
ก็ต้องเน้นงานไว้ก่อน
่
เดี๋ยวเรื่องหญิงไม่ต้องกลัวมาอีกเพียบ
ถูก มันมาอยู่แล้วเออ
<laughs> อ่ะมากันที่อีกหนึ่งงานครับสำหรับงานรอบกาล่านะฮะละครเวที
ค่ะ อืม
มานีและชูใจนะครับ ซึ่งจัดกันที่โรงละครอักษราคิงพาวเวอร์นะฮะ
ค่ะ
ก็นำแสดงโดยคุณเอมณีรัตน์นะคุณนุ่นศิรพันธ์นะครับ คุณวิทย์ เอ เอฟ หนึ่ง นะคุณเอ็มอภินันท์นะครับแล้วมีคุณเป้ทวีฤทธิ์กันด้วยนะฮะภายในงานครับก็ได้เจอกับคุณคริสคริสโตเฟอร์
อืม อืม
แต่ละคนอาจรู้จักคุณคริสโตเฟอร์เดอะสตาร์เดอะสตาร์เก้านะฮะก็ล่าสุดเนี่ยเหมือนว่าคุณคริสเนี่ยได้โพสต์เหน็บคุณแตงโม
ใช่ ใช่ค่ะ อืม
ประมาณนี้หลายคนมองว่าเฮ้ยกลัวหรือเปล่าว่าแต่หลายคนจะมองว่าคุณคริสเนี่ยสร้างกระแส
อื
นะฮะและกลัวจะมีปัญหาเกาเหลากับคุณแตงโมไหมและผู้ใหญ่กับทาง
ม อ่า
Exact เนี่ยว่ายังไงบ้างรู้ไปถึงผลงานตอนนี้หลายคนมองว่าเฮ้ยคริสไม่ค่อยมีผลงานเลยนะฮะแต่ว่าจะเป็นอะไรไปติดตามกันครับ
ค่ะ อืม อืมใช่ ค่ะ
ก็ไม่ได้มีเจตนาจะว่าอะไรพี่เขาครับ ก็แค่ อ่าสิ่งที่เขาทำผมว่าไม่ถูกครับเพราะว่าผมก็เคยทำงานกับพี่นี้มาเขาผมว่าเขาทำงานดีแล้ว แล้วคือ อย่างที่เห็นเขาก็เป็นคู่หมั้นกับพี่โตโน่แล้วเขาพูดอะไรมันจะไปมีผลกระทบต่อพี่โตโน่ด้วยครับผมพี่นี่เขาตั้งใจทำงานทำงานดีตลอดแหละครับตามจากที่ผมเห็นนะครับอ่าก็แล้วแต่เขาจะมองครับก็ อันนี้คนจะมองยังไงก็ห้ามไม่ได้ครับก็ ผมเห็นเป็นอย่างนี้ผมอยากออกความคิดเห็นก็แค่นั้นครับไม่ได้ไม่ได้อยากจะก่อกระแสอะไรใดๆทั้งสิ้นครับอ่าจริงๆวันๆนี้ผมก็โพสต์บนเฟซของผมเป็นปกติเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอ่าคนเขาจะดึงไปทำอะไรนั้นผมห้ามไม่ได้ก็คือบังเอิญว่าเขาเอาไปลงอย่างนู้นอย่างนี้ครับผมผมก็คิดว่าผมก็มีสิทธิ์จะพูดเหมือนเหมือนกับใครทั้งนั้นแหละครับทางของพี่แตงโมเนี่ยก็ผมเคยทำงานกับพี่นิแล้วผมก็ก็รู้จักกับเขาผมก็เลยอยากออกมาพูดครับไม่กลัวครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาแรงผมไม่ได้ไปพูด แบบไม่ได้ไปด่าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ พูดโดยมีมารยาทอยู่ครับตัวผมไม่ได้มีเจตนาจะก่อกระแสแต่ถ้ามันเกิดกลายเป็นอย่างนั้นก็ ผมก็ไม่ได้ตั้งใจให้เป็นอย่างนั้นนะครับ ไม่มีผู้ใหญ่ไม่ว่าอะไรครับเพราะว่าผมตอนนี้ผม ก็คือไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ในสังกัดใดแล้วครับผม เป็นฟรีแลนซ์แล้วครับรับงานเองครับอ๋อเปล่าครับคือทางผู้ใหญ่เขายังไม่รู้ว่าจะเอาเราไปด้านไหนดีเขาก็ไม่อยากจะกักขังตัวเราไว้ อยากให้เรามีโอกาสที่จะไปหางานเองได้ด้วยครับผม <laughs> ไม่น้อยใจครับเพราะว่า เพื่อนที่ออกจากบ้านมาด้วยกันผมเห็นเป็นครอบครัวครับเพราะฉะนั้นผมเห็นเขามีงานผมดีใจครับผมดีใจที่เขามีงานมีผลงานผมก็ติดตามอยู่เสมอครับ
นะฮะเรื่องการโพสต์เนี่ยคุณแตงโมบอกจริงๆแล้วก็ไม่ได้ตั้งต้องการที่จะสร้างกระแสหรือว่าอะไรทั้งนั้นนะครับเพียงแค่ว่าก็แค่ออกออกออกความคิดเห็นเพราะว่าตนเองเนี่ยเคยร่วมงานกับพี่นี้มาก่อนเขาบอกว่าพี่นี้ก็ทำงานดีไม่น่าที่จะมาโดนใครว่าประจาน
ค่ะ อืม อ่า อืม อืม
ประมาณนี้นะครับรวมถึงที่บอกว่าที่บอกว่ามีปัญหากับแตงโมเพราะว่าไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนเรื่องนี้แค่ออกความคิดเห็นเฉยๆนะครับแล้วรวมไปถึงผู้ใหญ่ว่ายังไงบ้างครับตอนนี้นะครับบอกว่าจริงๆแล้วณตอนนี้นะฟังกันดีๆคือคุณคริสคริสโตเฟอร์ไม่ได้อยู่สังกัดใดๆเป็น
ค่ะ อืม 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 ค่ะ อ๋อ
ศิลปิน
นักแสดงอิสระเออศิลปิน
ศิลปินอิสระนะฮะเพราะว่าทางค่ายบอกว่าจริงๆแล้วเขาก็ไม่รู้ว่า
อืม
จะไปอยู่ที่ไหนดีก็เลยอ่ะปล่อยให้คุณคริสเป็นอิสระละกันแต่ว่ายืนยันว่าไม่มีปัญหาเกาเหลาอย่างแน่นอนครับอืม
อืม อืม เอออ่ะรอติดตามผลงานของหนุ่มคนนี้แล้วกันนะคะ
ครับ
มาต่อกันที่อีกหนึ่งสาวดีกว่าค่ะสำหรับคุณนุ่นศิรพันธ์นั่นเองค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยละครเรื่องบางระจันเขาบอกว่ามันมี plan ที่จะเข้าฉาย เอ้ยจะ on air
อืม ครับ
ช่วงช่วงเดือนนี้ แต่ว่ามันมี plan ต้องเลื่อนออกไป แต่ว่าปีนี้เนี่ยจะได้ดูกันหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราต้องไปฟังจากปากของพี่นุ่นกัน
ครับ
รวมไปถึงประเด็นที่ว่างานแต่งงานค่ะ เมื่อไหร่จะมีสักทีเพราะว่าคบกันมานานมากแล้วจริง
ประมาณเจ็ดแปดปีกันแล้วนะฮะเออ
ใช่เออเมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ
ครับ
ตอนนี้ถ่ายบางระจันอยู่ค่ะ แต่ว่า ไม่รู้ว่าปีนี้เสร็จหรือเปล่า ค่ะ ก็ถ้าเกิดเสร็จก็อาจจะได้ดูปีนี้ แต่ถ้าไม่เสร็จก็คงเป็นปีหน้า แต่พูดแทนนักแสดงบางระจันนะคะ ชาวหมู่บ้านบางระจันเราเต็มที่ค่ะ ต่อให้เจอแดดเราก็ไม่หวั่นนะคะ บางระจันเอ่อชื่อสบายค่ะ เป็นเหมือนชาวบ้านที่อยู่ในยุคนั้น แล้วก็ต้องหนีสงคราม สุดท้ายเหมือนจะบอกว่า ต่อให้คุณเป็นผู้หญิงก็เถอะ ต่อให้อ่อนแอก็เถอะแต่ถ้าเกิดถึงเวลาที่ต้องแบบปกป้องแผ่นดินเราก็ต้องลุกขึ้นมาสู้อะค่ะ จริงๆ part ละครนุ่นอยากเล่นแบบ ไม่ไม่ทุกวันนะคะอยากได้ทำอย่างอื่นบ้างเพราะต้องมีบริษัทที่ต้องดูมีแบ่ง part มาเล่นละครเวทีด้วยค่ะก็ถ้าจบบางระจันแล้วค่อยค่อยเริ่มละครเรื่องใหม่ค่ะ ยังเลยนี่ เออไม่รู้เหมือนกันนะคะ <laughs> คือไม่เข้าใจที่คนรอบข้างนุ่นอยู่ๆเดือนหน้าหนูแต่งนะพี่ เราก็แบบ เธออายุอ่อนกว่าฉันตั้งห้าปีเธอเร็วไปไหมอะไรอย่างงี้แต่ก็ยังค่ะยังนุ่นยัง enjoy กับการทำงานอยู่เลยอะค่ะยังสนุกยังไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยค่ะมันก็ต้องไปมันก็ต้องเจอเหตุการณ์ที่ต้องต้องก้าวต่อไปเรื่อยๆ คือวันนี้ต้องพูดแบบนี้นุ่นไม่รู้ว่าวันข้างหน้ายังเป็นคู่รักกันอยู่หรือเปล่าความแน่นอนคือความไม่แน่นอนอยู่แล้วเราแค่แบบมีความสุขกับที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เราก็ happy แล้วค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะเอาไว้มีแล้วเดี๋ยวจะมาแถลงบอกกล่าวจะเรียนเชิญโอปอล้ำหน้าพูดแล้วของขึ้นเห็นป่ะเอ๊ะเอ๊ะมาเมาโอปอเร็ว ใช่คือในบรรดาเพื่อนสนิทภาพยนตร์ถ้าใครจำได้นุ่นน้องเอ๋โอปอเราเป็นสามสาวของเพื่อนสนิทใช่ป่ะแล้วดูแล้วเนี่ยเอ๋น่าจะแบบไปก่อนนะอาจจะมีเราเราอาจจะคู่ขี้กับโอปอแต่ตอนนี้โอปอแซงหน้าเราไปแล้ว
ปิดข่าวของคุณนุ่นศิรพันธ์กันดีกว่าค่ะสำหรับละครเรื่องบางระจันนะคะบอกว่า
ครับ
เร็วๆนี้เนี่ยน่าจะได้ชมกันเต็มที่เลยค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าเสร็จทุกอย่างแล้วน่าจะได้ชมกันเร็วๆนี้นะคะรวมไปถึงเรื่องของงานแต่งค่ะเมื่อไหร่จะมีให้เราได้ชื่นชมได้เห็นกันสักทีนะคะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มี
ครับ
plan เลยค่ะแต่ว่าคนรอบข้างเนี่ยก็ไม่ได้ลั่นเออไม่ได้ไม่ได้เร่งเออไม่ได้ลั่นอะไรไม่ได้เร่งอะไรแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คบกันมาเจ็ดปีแล้วเรื่องของอนาคตเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ให้มันไปเรื่อยๆละกันแต่ว่าในกลุ่มที่เหมือนกับว่ากลุ่มเพื่อนสนิทเออภาพยนตร์เนี่ยก็มีพี่โอปอด้วยใช่ไหม
อืม ไม่ได้เร่งเออ ไม่ได้เล่น ครับ โอ้โห ครับ เออ เห็นเขาว่าเขาเชียร์คุณเอมณีรัตน์ด้วยนะฮะ
เออ ใช่เขาบอกว่าพี่เอกเนี่ยน่าจะไปก่อน
เออ
เออแต่ว่าสาวโอปอของเราค่ะนำไปก่อนแล้ว
ไปก่อนแล้วนะฮะแต่ว่าไม่แน่หรอกคุณนุ่นกับคุณท็อปเขาทำธุรกิจอยู่ด้วยนะฮะก็เลยอาจจะอาจจะเน้นที่ธุรกิจก่อนเรื่องของความรักเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้นะครับอ่ะแต่ว่าช่วงนี้พักเบรกสักครู่นึงครับ
เออ อืมใช่ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อ่ะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีหุ่นดีหุ่นเพรียวนะคะ เลือกซิลวี่ค่ะ
ทำธุรกิจตรงนี้มีสื่อให้ท่านรองรับด้วยแล้วก็มีรายได้ทำให้มีรายได้ในครอบครัวท่านเป็นรายได้เสริมคนทำงานประจำไม่ต้องลาออกนะคะทำรายได้เสริมของงานเครือข่ายอยู่บ้านนอนอยู่บ้านก็มีรายได้
New เค ซี Life ไม่ต้องเก่งไม่ต้องรวยก็ทำได้ครับ
New เค ซี Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New เค ซี Life ใส่ใจในตัวคุณ
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์เติบโตบนความเข้มแข็งและแข็งแรงโดยมีฐานสมาชิกเครือข่ายขายตรงและประกันนับรวมไม่ต่ำกว่า สิบสอง ล้านคน จากการเติบโตอย่างรวดเร็วของธุรกิจสื่อสิ่งพิมพ์หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์โดยบริษัท Making Media จำกัดได้แตกลายสู่ธุรกิจโทรทัศน์ดาวเทียมในชื่อ INTV และ ที วี ดี ภายใต้คอนเซปต์สถานีข่าวและความบันเทิงรวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นสื่อทีวีดาวเทียมเพียงหนึ่งเดียวที่ครองส่วนแบ่งโฆษณาในธุรกิจเครือข่ายขายตรงได้มากกว่าโดยการบริหารงานของคุณกายไพรินทร์ผู้ที่อยู่ในแวดวงของสื่อสารมวลชนมากกว่า ยี่สิบ ปี ทั้งด้านสื่อโทรทัศน์และสื่อหนังสือพิมพ์อย่างเช่นหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์จนสามารถครองความเป็นสื่อขายตรงชั้นนำด้วยจำนวนผู้อ่านและยอดโฆษณาเป็นอันดับหนึ่งมาอย่างต่อเนื่อง พร้อมกันนี้หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ยังได้รับรางวัลเกียรติยศจากนายกรัฐมนตรีถึงสามท่านไม่ว่าจะเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีพณท่านสมัครสุนทรเวช จากรางวัลสื่อรายปักษ์ดีเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ รางวัลสื่อขายตรงดีเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จากพณท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และรางวัลสื่อสร้างสรรค์ขายตรงไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากพณท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตร ส่วนสถานีดาวเทียมช่อง INTV ก็ได้รับรางวัลเกียรติยศการันตีความเป็นสื่อทีวีขายตรง ที่ส่งเสริมอาชีพให้กับคนเครือข่ายจากพณท่านนายกรัฐมนตรีเช่นเดียวกันไม่ว่าจะ